มาต่อกันที่การแข่งขันเรือพายครับชิงชัยเป็นวันสุดท้ายที่จังหวัดระยองครับ เรือพายซีเกมส์ชิงวันที่ 3 เป็นวันสุดท้ายในรายการแคนูคายักจัดที่ศูนย์ฝึกกีฬาทางเรือราชนาวีจังหวัดระยองทีมไทยก่อนหน้านี้ได้มาแล้ว7เหรียญทองวันนี้ลงแข่งอีก3อีเวนต์สุดท้ายครับในประเภทแคนูคายักฟอร์มร้อนแรงครับเหมาครบทั้ง3เหรียญทองเริ่มจากแคนู2คนหญิงระยะ200เมตรอรสาเที่ยงกระโทกกับอภิญญาสร้อยจิต ทำเวลาเข้าเส้นชัยพร้อมกับเวียดนามนะครับ 43.429 วินาทีตามกฎของสมาพันธ์เรือแคนูนานาชาติมอบเหรียญทองร่วมกันให้กับทั้งสองประเทศครับ ขณะที่เรือแคนู4คนชายระยะ200เมตรพิชพิบูลมหาวัฒนางกูลปิยวัฒน์ชัยงามวิทยาห้องแก้วและมงคลชัยศรีส่องครับ เข้าเส้นชัยลำแรกเวลา 34.223 วินาทีคว้าเหรียญทองครับ ขณะที่เรือคายัก4คนชายระยะ200 เมตรทีมไทยก็ได้เหรียญทองที่3ครับทำให้ทีมเรือพายไทยครองเจ้าอาเซียนครับคว้าไปได้มากถึง10เหรียญทองจากการจัดชิงชัย14รายการครับ ไปดูสรุปเหรียญรางวัลสักนิดนึงครับล่าสุดนะครับไทยก็ยังคงนำที่62เหรียญทองนะครับตามด้วยเวียดนาม22เหรียญทองอินโดนีเซีย18เหรียญทองอันดับ4สิงคโปร์13เหรียญทองและอันดับ5มาเลเซียนะครับ10เหรียญทองครับ